สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ episode นี้ก็ยังอยู่กับจันทาอัสดงนะคะ ต้องรีบเก็บประเด็นให้ครบๆค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ ก็ขอพูดถึงตีเมี่ยนอีกสักหนึ่ง episode นะคะ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนาะโอ้โห เป็นตัวละครที่มาสร้างเรื่องราวใหญ่โตให้กับในช่วงหลังของละครได้อย่างเยี่ยมยอดจริงๆเลยค่ะ ก็คือตีเมี่ยนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเคยเป็นราชาปีศาจโบราณนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเทพปีศาจอีกทีหนึ่งค่ะ เมื่อ 10,000 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วเขาก็ถูกผนึกเอาไว้ในอเวจีในนรกนั่นแหละค่ะ หลังจากที่สงครามระหว่างเทพปีศาจกับทาง เทพเจ้าได้เสร็จสิ้นไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าทางตีเมียนก็ไปเกิดการทรยศทางด้านเทพปีศาจนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะต่อมาเนี่ยหลังจากที่ซืออิงแล้วก็จิงเหมี่ยนะคะได้ออกมาจากการที่ ถูกคุมขังจากกับดักเวทของท่านจี้เจ๋อซึ่งเป็นเทพเจ้า1ใน12องค์สุดท้ายของใต้ล่าแห่งนี้นะคะ ก็ออกมาแล้วพวกเขาก็เริ่มที่จะค้นหาทารกนะคะในครรภ์ปีศาจเพื่อที่จะเอามาชุบชีวิตของเทพปีศาจเพื่อที่จะให้ ทางด้านของอาณาจักรปีศาจนั้นกลับมายิ่งใหญ่ได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะ พวกเขานั้นหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบหลังจากที่ค้นหามาเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องไปหาวิธีอื่นๆค่ะว่าเอ๊ะจะต้องทำอย่างไรดีนะคะ พอไม่พบพอซืออิงกับจิงเหมี่ยหาทารกในครรภ์มารในครรภ์ไม่เจอที่เป็นตัวแทนของเทพปีศาจไม่เจอเขาก็เลย รู้ว่ามันมีของวิเศษอย่างหนึ่งที่เรียกว่าผนึกล้างไขกระดูกนะคะ แต่ว่ามันถูกเก็บไว้ที่ทางด้านสำนักเซียน พวกเขาก็จะต้องไปที่แดนเซียนเพื่อจะไปหาตัวนี้แหละค่ะ แล้วเขาก็จะต้องไปหา ชื่อภาษาจีนของผนึกไขล้างไขกระดูกก็คือซีสุยนะคะซีสุยหยกซีสุยตัวเนี้ยเป็นหัวใจของเทพปีศาจเลยทีเดียว ซึ่งสามารถจะนำทางซืออิงแล้วก็จิงเหมี่ยไปเพื่อที่จะค้นหาทารกในครรภ์ของปีศาจให้พบได้ค่ะจากนั้นนะคะซืออิงแล้วก็จิงเหมี่ยก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะคะ ว่าจะทำอย่างไรล่ะสำหรับพอที่ได้ไอ้ผนึกล้างไขกระดูกแล้วนะคะเราต้องทำอย่างไรต่อแล้วจะเรียกคือเหมือนกับว่าจะไปเจอท่านเทพปีศาจอย่างไรนะคะ พวกเขาก็เลยต้องไปที่หวงหยวนค่ะ เพื่อไปหาตีเมียนนะคะ ไปทำไมที่นั่นก็ต้องไปถามไงคะไปถาม ตี๋เมี่ยนถึงรายละเอียดในการปลดผนึกเนี่ยทำอย่างไร แล้วทำไมตี๋เมี่ยนถึงรู้ก็เพราะว่าตี๋เมี่ยนนั้นนะคะเป็นสามีของซูหวง ซึ่งซูหวงนั้นเป็นอี้เซินซูหวงนะคะก็คือเป็นเทพเจ้านั่นเองอยู่กินกันมาหลายปีนะคะต้องรู้แน่ๆเลยไอ้วิธีการปลดผนึกค่ะทางด้านของตี๋เมี่ยนนะคะก็เลยใช้สูตรคือใช้เวทมนต์นั่นแหละใส่ไปในให้กับพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าตราบใดเท่าที่ไอ้เวทมนต์ตัวเนี้ยมันถูกสวดออกมานะคะคือถูกท่องออกมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหก็จะสามารถเพิ่มพลังปีศาจของพวกเขาได้ผนึกก็จะสามารถที่จะยกออกได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านตี๋เมี่ยนก็สอดไส้มาด้วยนะคะเพราะว่าตราบใดที่ทางด้านจืออิงกับจิงเหมี่ยนะคะท่องตัวนั้นออกมาใช้นะคะก็จะทำให้เขานั้นหลุดพ้นจากการที่ต้องถูกเทพปีศาจนะคะผนึกเขาไว้ที่อเวจีเขาก็สามารถที่จะหลุดออกมาได้นั่นแหละค่ะก็เป็นอันว่าณจุดนี้คือซืออิงกับจิงเหมี่ยก็ไม่รู้เลยนะคะว่า ทางด้านของตี๋เมี่ยนนั้นหลอกใช้พวกเขามาด้วยเพื่อที่จะว่าตัวเองจะได้หลุดจากเหวนรกอเวจีแล้วก็ได้รับอิสรภาพนั่นเองนะคะหลังจากนั้นนะคะเจ้าตี๋เมี่ยนนี่ก็ตรงไปที่สำนักเซียนค่ะเขาไปหาชูฉวนจื่อก่อนนะคะชูฉวนจื่อนะคะก็จะเล่าประสบการณ์ชีวิตของหลี่ซูซูค่ะก็ปรากฏว่าหลี่ซูซูนั้นนะคะก็เป็นลูกสาวที่แท้จริงของตี๋เมี่ยนเนี่ยแหละเจ้าแห่งปีศาจนะคะแล้วก็ซูหวงเป็นมารดาค่ะก็เป็นเทพเจ้านะคะแห่งเผ่าเฟิงเนาะเป็นเพลิงเป็นหงเพลิงนะคะจากนั้นนะคะทางด้านของประสบการณ์ชีวิตนะคะของท่านชูเฉียนจื่อเนี่ยท่านก็เล่าให้กับตี๋เมี่ยนคนนี้ฟังค่อนข้างเยอะค่ะว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมานะชูเฉียนจื่อก็ต่อสู้อย่างหนักกับทางโมซิลเลยนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากนั้นก็ตกลงไปในเหวแต่ว่าโชคดีนะคะที่เขานั้นตกลงมานอกถ้ำนะคะของตี๋เมี่ยนนั่นแหละก็คือพูดถึงเรื่องราวที่พวกเขาได้เคยรู้จักกันค่ะก็ถ้าตี๋เมี่ยนณตอนนั้นนะคะปกป้องฉู่เฉียนจีด้วยพลังปีศาจของเขาก็คือเป็นผู้ที่มีบุญคุณช่วยชีวิตของฉู่เฉียนจือเอาไว้ค่ะดังนั้นนะคะฉู่เฉียนจือนั้นก็เลยมีความรู้สึกดีๆมากๆให้กับตี๋เมี่ยนเนี่ยแหละนะคะตกลงที่จะช่วยเขาเช่นเดียวกันแล้วก็ฉู่เฉียนจือนะคะตกลงค่ะที่จะตามหาไข่ของซูหวงคือซูหวงเป็นเผ่าฟีนิกซ์นะคะเป็นเผ่าหงเพลิงเพราะฉะนั้นตอนนางตั้งครรภ์ก็จะ มีไข่อะไรอย่างนี้ละค่ะทีนี้ตี๋เมี่ยนเนี่ยเขาถูกคุมขังอยู่เขาออกไปไม่ได้เขาก็เลยขอร้องให้ฉีเฉียนจือเนี่ยช่วยหน่อยนะคะชูเฉียนจือด้วยความที่เป็นหนี้ชีวิตของทางตี๋เมี่ยนอยู่ก็ตกปากรับคำที่จะช่วยค่ะหลังจากการค้นหาอย่างหนักนะคะในที่สุดแล้วท่านฉีเฉียนจือเนี่ยก็ได้พบกับไข่วิญญาณนะคะเป็นเรื่องยากมากที่จะฟักไข่แห่งจิตวิญญาณนี้ดังนั้นท่านฉู่เฉียนจือก็จึงวางมันลงไปบนบ่อน้ำแห่งจิตวิญญาณค่ะที่เรียกกันว่าฉู่ มี่จั่วนะคะก็ซึ่งได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ระหว่าง สวรรค์แล้วก็โลกมนุษย์นะคะอยู่ระหว่างนั้นต่อมานะคะผ่านไปในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยไข่แห่งจิตวิญญาณนี้ก็เริ่มเคลื่อนไหวค่ะดังนั้นนะคะท่านชูเฉียนจือนั้นก็จึงวางไข่ไอ้ดั้งเดิมเนี่ยเอามาสู่โลกมนุษย์แล้วก็มาจุติจากภัยพิบัตินะคะต่อไปก็หวังว่าวันหนึ่งนั้นอาจมีโอกาสหลุดออกมาจากเปลือกได้เพราะฉะนั้นวิธีการกำเนิดของหลี่ซูซูของพวกเราก็ไม่ได้ง่ายค่ะจากนั้นนะคะ <laughs> ฉีเฉียนจือเนี่ยก็คือตั้งชื่อสาวน้อยว่าอี้หลิงนะคะอี้หลิงซึ่งอี้หลิงที่เขาเรียกก็คือหลี่ซูซูนั่นเองค่ะแล้วจากนั้นนะคะเรื่องราวความลับที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์กันระหว่างหลี่ซูซูกับเย่ฉีอู่ก็มาปรากฏให้พวกเราคนดูละครได้รู้กันด้วยนะคะก็คือตอนที่หลี่ซูซูนั้นได้เดินทางย้อนกลับไปเมื่อ500ปีก่อนเพื่อที่จะไปป้องกันไปกำจัดฐานไทจิ้นในเวอร์ชั่นที่ก่อนจะเป็นเทพปีศาจนะคะคือนางกลายเป็นเย่ฉีอู่ใช่ไหมคะทั้งสองคนนั้นดูเหมือนกันทุกประการก็เพราะว่าเย่ฉีอู่นั้นเป็นวิญญาณทางด้านชั่วร้ายของหลี่ซูซูค่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางละครอธิบายเอาไว้นะคะทีนี้นะคะท่านชูเฉียนจือเนี่ยก็จัดการให้ตีเมียนนั้นเอาได้พักอยู่ในสำนักเซียนของเขานะคะซึ่งก็จะบอกกับคนทั่วไปว่าอยู่แค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะและหลังจากที่พบโอกาสที่ดีแล้วนะคะเขาก็เลยได้อธิบายแล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับสำนักเซียนแห่งนี้ให้กับตีเมียนได้ทราบอย่างตรงไปตรงมาด้วยนะคะโอ้โหเล่าก็อย่างที่บอกจริงๆแล้วยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตีเมียนนั้นมีจุดประสงค์อะไรที่แท้จริงในการมาแต่ว่าฉูเฉียนจือไม่ได้คิดอะไรมากไงคะก็เห็นแค่ว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเขานะคะทีเนี้ยค่ะฉูเฉียนจือแล้วเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากๆในสำนักเซียนนะคะแต่ว่าเขานั้นนะคะได้ช่วยให้ทางด้านให้ที่อยู่ของทางตีเมียนได้อยู่ในสำนักเซียนจริงๆแล้ว ก็มีคำแบบว่าซุบซิบเช่นเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามค่ะอย่างที่หวานบอกว่าชูเฉียนจือนั้นนะคะเขาเชื่อเขาฝังในหัวใจแล้วว่าตีเมียนนั้นเป็นคนดีเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่เป็นคนของเผ่าปีศาจแต่ว่าด้วยความที่เชื่อว่าตีเมียนนั้นเป็นคนดีนะคะท่านเจ้าสำนักฉู่ก็เลยให้อยู่ในสำนักนี้ละค่ะแล้วตีเมียนเนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจจากเหล่าบรรดาเซียนเป็นอย่างมากเลยคือเขาอยู่เป็นนะคะเขามีเสน่ห์ส่วนตัวของเขามีอัธยาศัยที่ดีค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเขานั้นเป็นคนในตำนานอย่างที่หวานเคยเล่าให้ฟังไปในอีกคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะสำหรับช่อง YouTube นั้นนะคะ ของหวานก็จะมีอันนี้นะคะ ที่เกี่ยวกับจีนก็จะมีอยู่ 2 ช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้าแล้วก็หวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ 2 ช่องนี้คอนเทนต์จะต่างกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์หรือว่านิยายเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นหวานก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะติดตามทุกช่องทางนะคะ ก็จะได้รับข้อมูล ทุกๆอย่างมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ ก็คืออย่างที่หวานบอกว่าตีเมียนนั้นเป็นบุคคลในตำนานนะคะ ซึ่งหวานได้ไปอธิบายไว้แล้วในอีก episode หนึ่งซึ่งเกี่ยวกับตีเมียนนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะฟังเรียง episode ไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ นี่ซูหวงก็เป็นเทพเจ้า เพราะฉะนั้นพอเหล่าบรรดาเซียนนะ รู้เรื่องนี้นะคะ ทุกคนก็ให้ความเคารพนะคะ แล้วก็นับถือตีเมียน คือตีเมียนได้หน้าเป็นอย่างยิ่งในการที่อาศัยอยู่ในสำนักเซียนนั่นเองค่ะ แล้วจุดประสงค์ที่แท้จริงของตีเมียนเปิดเผยขึ้นมาแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานมากๆ แล้วก็ไม่ต้องการที่จะอยู่ภายใต้การแบบว่าถูกบังคับบัญชาโดยเทพปีศาจค่ะ เขาต้องการที่จะเป็นเทพปีศาจด้วยตนเองนะคะ ก็เอาเป็นว่าหลี่ซูซูนั้นจริงๆแล้วตอนแรกไม่รู้หรอกว่าตีเมียนเป็นพ่อ แต่หลังจากที่ได้รับการแนะนำแล้วนะคะ ก็ยอมรับอ่ะเป็นพ่อก็เรียกท่านพ่อก็ได้ แต่ก็ยังเรียกท่านเจ้าสำนักฉีว่าท่านพ่อเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดีแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อคนหนึ่งเลี้ยงส่วนพ่อคนหนึ่งเป็นพ่อผู้ให้กำเนิดนะคะ ทีนี้นะคะ เรื่องราวมันก็ไม่ได้จบแค่นั้นค่ะ ด้วยความทะเยอทะยานมาตั้งนานแสนนานแล้วสำหรับตีเมียนนะคะ แล้วก็รอเวลามานานแล้วเนี่ย ก็ทำให้เขานั้นตัดสินใจแล้วค่ะ ที่เขาจะต้องเอากระดูกมารมาเป็นของตัวเองให้ได้นะคะ ทีนี้พอเขารู้ว่ากระดูกมารนั้นถูกผนึกอยู่ในร่างกายของหลี่ซูซูอ่ะเขาก็จะเอาค่ะจะเอาโดยการที่สามารถที่จะเสียสละชีวิตของหลี่ซูซูไปเลยนะคะ แต่แผนการร้ายของเขานั้นก็ถูกค้นพบโดยท่านชูเฉียนจือก่อนนะคะ แล้วท่านชูเฉียนจือซึ่งเป็นพ่อบุญธรรมของทางหลี่ซูซูเนี่ยก็จัดการค่ะ ก็คือจัดการขัดขวางนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะทำให้เรารู้ว่าไอ้กระบี่จ้านเทียนเนี่ยกระบี่จ้านเทียนที่มันเป็นหนึ่งในอาวุธที่ร้ายกาจของเทพปีศาจนั้นอยู่ในมือของตีเมียนค่ะ แล้วตีเมียนก็ใช้มันในการฆ่านะคะฆ่าตอนแรกจะฆ่าหลี่ซูซูด้วยไอ้ดาบจ้านเทียนนี้ก่อนแต่อย่างไรก็ตาม พอถูกเข้ามาขวางโดยฉูเฉียนจือนะคะ เขาก็เลยต่อสู้แล้วก็ใช้ไอ้กระบี่ตัวนี้นะคะฆ่าฉูเฉียนจือไปนั่นเองค่ะ ก็เป็นอันว่านะคะ ความเลวร้ายของตีเมียนถูกปรากฏขึ้นมาต่อหน้าจอให้พวกเรา ได้ดูกันเต็มๆเลยนะคะ ส่วนความผิดนั้นเขาก็ไม่รับหรอกค่ะ เพราะว่าคนก็ตายไปแล้วไงคนข้างหน้าส่วนทางด้านของหลี่ซูซูนั้นก็อาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็โยนความผิดแล้วก็ความเกลียดชังต่างๆนี้ไปให้กับช้างจิวหมิ่นหรือว่าฐานไทจินของพวกเรานั่นเองค่ะ แต่สิ่งที่คาดไม่ถึงก็คือเขานั้นไม่เพียงใส่ร้ายฐานไทจินเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเขาสามารถทำให้ทุกคนในเหล่าบรรดาเซียนในสำนักเซียนเชื่อในคำพูดของเขาด้วยล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ โอ้โห ฐานไทจินของพวกเราก็ชีวิตลำบากแล้วล่ะ แล้วก็ถูกแบบว่ากล่าวร้ายใส่ร้ายป้ายสีถูกตั้งข้อหาก่ออาชญากรรมนะคะทีนี้เรื่องราวมันก็กลายเป็นว่าต่อมากงเย่จืออู่นะคะ ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นเจ้าสำนักของเหิงหยาง แล้วก็หลี่ซูซูของพวกเราก็ต้องถูกกักบริเวณนะคะ เพราะว่านางนั้นมีกระดูกมารอยู่ในตัวก็ความลับนี้เปิดเผยขึ้นมานะคะ ส่วนหลี่ซูซูของพวกเรานั้นถึงแม้ว่านางจะมีความลึกๆแล้วเชื่อว่าไม่ใช่ฐานไทจินเป็นฆาตกรแต่อย่างไรก็ตาม นางก็มีความไม่แน่ใจอยู่ดีอ่ะเพื่อนๆโอ้ยบอกไม่ถูกนะคะ ก็เข้าใจอยู่แต่อย่างไรก็ตามสงสารฐานไทจินนั่นเองนะคะ หวานก็ลำเอียงไปทางน้องหลัวอินซีค่ะ นี่นะคะ ตีเมียนนี่ก็จะกลายเป็นผู้ที่รับผลประโยชน์แบบว่าที่ยิ่งใหญ่ไปจากเรื่องนี้ในตอนที่ความลับมันยังไม่เปิดเผยนะคะ คือเขานั้นนะคะ สามารถที่จะได้ไอ้หยกอะซีสุยหรือว่าตาล้างไขกระดูกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หน้าไม้สังหารเทพนะคะ คือเขาอยากจะได้ เขาอยากจะยึดมันนะตรงนี้ ถ้าเขาได้มันมานะคะ มารวมกับจ้านเทียนกระบี่ที่เขามีเนี่ย เขาก็สามารถจะควบคุม เทพปีศาจได้นะคะ อันนี้เป็นความคิดเฉพาะของตีเมียนเท่านั้นนะเพื่อนๆ ซึ่งความจริงแล้ว การที่จะอยู่เป็นเทพปีศาจหรือว่าจะอยู่เหนือกว่าเทพปีศาจเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเหมือนอย่างแค่ตีเมียนคิดว่าได้ครอบครอง3อาวุธของเทพปีศาจแล้วสามารถจะควบคุมเวทมนต์ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความเข้าใจผิดแล้วก็ความทะเยอทะยานที่มากเกินไปของทางตีเมียนทำให้เขามองข้ามนะคะ ข้อเท็จจริงบางอย่างไปคือเขามีข้อมูลไม่ครบนั่นเองค่ะต่อมานะคะ เรื่องราวที่จะเปิดโปงตีเมียนได้นั่นก็คือตอนที่หลี่ซูซูลูกสาวนะคะ ก็เห็นตีเมียนทำไมได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างนี้ก็เดาว่าต้องเป็นบาดเจ็บที่ได้รับมาจากการต่อสู้กับฉูเฉียนจื่อแน่เลย ก็ต้องเป็นเขาเนี่ยแหละที่จะต้องคือฆ่าฉูเฉียนจื่ออะไรอย่างนี้นะคะ อย่างโหดเหี้ยม แล้วก็ต้องเป็นเขาเนี่ยที่มีความโหดเหี้ยมที่ต้องการจะฆ่านางอะไรอย่างนี้แหละค่ะแล้วถามว่าตีเมียนนั้นมีพลังมากขนาดนี้มาจากไหนก็คือเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังของตีเมียนนั้นเขาก็ยืมพลังมาจากเซียกู่อีกทีหนึ่งเพื่อเอามาเปิดเส้นทางคือมาเอามา ทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาเป็นคนดีนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ เสียดายที่เขาไม่รู้ว่าไอ้สิ่งนี้แล้วก็ทุกสิ่งนั้นมันเป็นแผนที่อยู่ในจุดทุกอย่างอะถูกวางแผนมาหมดแล้วแหละนะคะ แล้วก็เทพปีศาจนั้นรู้ล่วงหน้ามาแล้วค่ะ เพราะว่าไอตอนเมื่อ 10,000 ปีก่อนนะคะ ตอนที่ตีเมียนนั้นแทงเทพปีศาจนะคะ คือทรยศนั่นแหละ ก็เทพปีศาจก็ไม่ได้ฆ่าตีเมียนค่ะ เพราะว่าไว้ชีวิตเอาไว้เพื่อให้มาก่อเรื่องในวันนี้แหละเพื่อนๆ แค่เลือกที่จะปิดผนึกเขาไว้ในหุบเหวอเวจีเท่านั้นเองนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เทพปีศาจรู้ไว้อยู่แล้วว่าตีเมียนมันจะต้องปฏิบัติตัวแบบนี้ในอนาคต แล้วก็เรื่องราวมันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับนะคะเทพปีศาจนั้นเราจะเห็นว่าเขาเลิศมากๆเลย มีพลังที่ท้าทายเหล่าเทพบนสวรรค์อย่างมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาสามารถทำนายอนาคตได้นะคะ คล้ายกับเทพเจ้าแห่งจักรวาลหรือการเวลาอย่างจี้เจ๋อเลยค่ะ คือเขาสามารถจะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะคะ ดังนั้นเขาก็จึงตั้งใจทิ้งตีเมียนเอาไว้ให้มีชีวิตอยู่เพื่อให้ตีเมียนนั้นสามารถจะมาจัดการ ก็คือสามารถจะมาเนี่ยทำเรื่องในวันนี้ <laughs> คือปรากฏนะคะความจริงขึ้นมาว่าเขานั้นเป็นคนอย่างไร แล้วก็มากดดันฐานไทจินนั้นให้กลายเป็นเทพปีศาจค่ะเพื่อนๆ ก็ถือว่าปมเรื่องมีความซับซ้อนน่าสนใจทีเดียวเลยนะคะสำหรับตีเมียนนั้นแม้ว่าเขาจะรอดชีวิตมันก็เป็นไปไม่ได้ตามธรรมชาติที่หลี่ซูซูจะปล่อยพ่อผู้ให้กำเนิดของนางไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยไปก็คงไปทำเรื่องชั่วช้าอีกเอาละค่ะ ขอสรุปเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ตีเมียนนั้นเป็นต้นเหตุก็คือ1นะคะ การต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าแล้วก็ทางด้านของปีศาจนั้นก็คงจะไม่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตีเมียนค่ะ ข้อที่2นะคะก็คือทางด้านสำนักเซียนนั้นก็คงจะไม่แพ้ ถ้าเกิดว่าไม่มีตีเมียนอยู่ แล้วก็ข้อ3ก็คือฉีเฉียนจื่อก็จะไม่ตายด้วยนะคะ เอาเป็นว่าอย่างไรก็ตามนะคะ หน้ากากของความครอบคลุมความชั่วร้ายนี้อยู่มีเพียงฐานไทจิ้นของพวกเราเท่านั้นนะคะ หรือว่าฉางจิ๋วหมิ่นเท่านั้นแหละ ที่ไม่หลงกลแล้วก็ไม่มองไปจุดอื่นเลย รู้ทันทีว่าคนคนนี้นั้นเลวมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ